เฮียค่ะเล่นบ้างได้ไหมคะ
ไม่ได้ตุ้ยนี่มันของพี่ไม่ซื้อให้พี่ เอามานี่นี่ของพี่ตุ้ยเอามานี่เอามานี่
แค่นี้ก็แบ่งปันน้องไม่ได้เฮียไม่เล่นก็ได้ ไบเบิ้ลเบลล่าสตอรี่อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เฮ้ยนั่นเฮียเล่นอะไรน่ะอยากเล่นจังเลย ไปเล่นด้วยดีกว่า เฮียเฮียเล่นอะไรอ่ะ
พี่เล่นรถบังคับอยู่ตุ้ย
โหเจ๋งจังเลย เฮียค่ะเล่นบ้างได้ไหมคะ
ไม่ได้ตุ้ยนี่มันของพี่ไม่ซื้อให้พี่ เอามานี่นี่ของพี่ตุ้ยเอามานี่เอามานี่
แค่นี้ก็แบ่งปันน้องไม่ได้เฮียไม่เล่นก็ได้ มามิคะเฮียไม่แบ่งให้ เฮียไม่แบ่งรถให้น้องเล่นน่ะ
อะไรกันคะทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ รอบนี้อะไรอีกล่ะ
เฮียไม่แบ่งรถให้น้องเล่นน่ะ
รถบังคับนะเหรอ โอ้ยทะเลาะกันอีกแล้วล่ะเฮียครับทำไมเป็นพี่น้องกันไม่แบ่งปันกัน
ก็หม่ามีซื้อให้เบิ้ลมันเป็นของเบิ้ลนะครับ
ก็ควรต้องแบ่งกันเข้าใจไหม
ครับ
เอาอย่างนี้มามีอ่ะมีรถอีกคันนึงให้น้องเล่นด้วยจะได้ไม่ต้องแย่งกันได้โอเคไหม
โอเคเพื่อนอยากเล่นด้วยเพื่อนอยากเล่นด้วย
โอเคค่ะ เฮียเล่นของเล่นสิเฮียเล่นของเฮียสิ
เอ อ ก็เมื่อกี้พี่ไบเบิ้ลมันทำไมไม่แบ่งปันน้องอะน้องมีน้องมีแล้วพี่เบิ้ลก็อยากเล่นทีนี้ต้องรู้จักแบ่งปันกันนะลูก
ครับ
พอดีถ้าน้องมามีอ่ะน้องก็จะได้แบ่งปันหนูเล่นหนูมีก็ต้องแบ่งปันน้องเล่นโอเคไหมครับ
ครับ
เราไม่ขี้เหนียวต่อกันเราเป็นพี่น้องกันนะ โอเคเราไปดูของเล่นรถแข่งที่มามีซื้อเตรียมให้น้องเบลล่ากันเลยค่ะ
เย้
โอ้โห นี่ไง รถซุปเปอร์คาร์โดเรมอนค่ะ พี่เบลล่า แกะเลยค่ะ ดูสิคะว่าข้างในอ่ะจะเป็นอะไรบ้าง
แป๊บนึงพี่ยังอ่านไม่จบ
มีวิธีการเล่นอยู่ข้างๆกล่องด้วยนะคะ
เนี่ยครับ ใช่ค่ะ เนี่ยครับวิธีเล่น
ต้องกดหนึ่ง
เขาให้ใส่ถ่านสาม
ใส่ถ่าน สองสอง
สามก้อน
สอง เอ แล้วก็กดเปิด
ใช่สามก้อน กดปุ่มเปิดแล้วยังไงต่อ
แล้วก็ปล่อยรถลงพื้น จากนั้นรถวิ่งไปพร้อมกับเสียงเพลง รถหมุนได้สามร้อยหกสิบห้า
โอ้วิ่งไปแล้วก็หมุนได้ด้วย แล้วอันเนี้ย
เลยนี่รถขับขึ้น
ขึ้นลงโอ้โห
ขึ้นลงตามจังหวะเพลง
อยากรู้ละ โอเค โอเคเราเปิดรีบเปิดเลยค่ะเด็กๆ
มันก็อยากเห็นเหมือนกัน
อ่าหยิบออกมาเลย โอ้โห รถโดเรมอนนั่นเอง
โห เจ๋ ว
โอ้นี่ไงมีที่หมุนเหมือนกับที่เนี่ยมีที่หมุนเนี่ย
มันกับตู้เซฟเลยอ่ะ
โอ้แล้วมีช่องใส่ถ่าน ช่องใส่ถ่านอยู่ไหนคะ
นี่ที่หมุนอยู่นี่
เราต้องใส่ถ่านก่อนนะ
นี่ครับ
ใช่ เขาใช้ถ่าน สอง เอ กี่ก้อนคะ
สามก็
สาม
สามก้อน เดี๋ยวเราจะใส่ถ่านนะ มามีซื้อถ่านมาแล้ว
ตรงนี้จะเป็น
ใส่ตามพี่
ใส่ผิดด้านเปล่า
เฮ้ย ทำไมเงียบอ่ะ ทำไมไม่เคลื่อนไหวพี่เบิ้ลใส่ถ่านผิดด้านหรือเปล่า
ใส่ผิดด้าน
เช็คดีๆซิออกมาเช็คก่อน อ่ะ มา ใส่เสร็จแล้วลงมาเลย ว้าว หมุนแล้ว เราใส่ถ่านถูกแล้ว
อ้าวนี่
โอ้ โดเรมอนมีไฟด้วย
ไม่ไปอ่ะมีมันไม่ไป
ไฟวิบวับนี่ไง หมุนด้วย โอ้โหแล้วมัน
ต้องรอเฮียต้องรอ
แล้วมันจะไปทางไหนต่อคะเด็กๆ
โอ้ยโดเรมอนน่ารักมากค่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อยู่ในกรง
เอ้ย ออกมาได้ไหม นั่นไง นั่นไง หมุน หมุน ติ้วติ้วเล
ถ้าเกิดมันไปด้านไหนมันจะเดินหน้า
ย นั่นไง นั่นไง ไปแล้วถอยกลับมาแล้ว
มันจะได้ที่ไหน ไหนนู่นมันจะได้ทางนั้นดูนะสุดยอดเลยไม่ต้องเหมือนตามตัวไอมอนทำเหมือนตัวไอมอน
โอ้ ชนกันเป็นรถบัมป์เลย
จะได้ที่ไหนมันว่าจะได้ที่เดิม
เฮ้ย ไปเก็บ อาจจะเพราะรถตู้มันไปจอด
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
หาลูก
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a pig, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ไบเบิ้ลเบลล่าต้องขอตัวไปเล่นของเล่นรถบังคับกันก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ไบเบิ้ลเบลล่าด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่ารถน้องคือแชมป์
สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
E I E I O.
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some ducks, E I E I O. With a
Quack, quack,
here and a
quack, quack,
there, here a there a everywhere.
quack, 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 quack.
Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some sheep, E I E I O. With a here and a